สวัสดีครับพี่น้อง วิชาทำมาหากินมื้อนี้เปิดคลิป ตอนเช้าๆครับ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม หม้องทำงานคือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวธงขึ้นก่อนครับผม บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้า เด็กน้อยใกล้สิเปิดเทอมแล้วครับ ใกล้จะครึกครื้นแล้ว เด็กน้อยเปิดเทอมนี้เอาบรรยากาศ เด็กน้อย เขามาเรียนมาเนี่ยพวกนักศึกษา เอาบรรยากาศตอนเด็กน้อยมาเรียนมา อันนี้ฝากพี่ฝากน้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าเขาเรียนเขาเป็นจั่งใด ตอนมาเข้า วิไล นี่ธงครับผม เดี๋ยวธงขึ้นก่อนครับ เด็กน้อยปิดเทอมต้องมาเชิญธง เด็กน้อยปิดเทอม ต้องมาเอาธงขึ้นเองครับ ฝนคือสิเบิดแล้วครับ ฝนไปแล้ว เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้องบัดนี้ นี่นี่ธงครับผม เอาธงขึ้นก่อนครับ ธงขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม มื้อนี้สิมีแดดนะครับพี่น้องอากาศแนวนี้ เข้าปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ ปลายฝนต้นหนาวต่อไปก็เบิดฝนก็สิหนาวหั้นตั่ว รักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวคนสิเป็นไข้เป็นหนาวกัน เป็นหวัดเป็นไอ รักษาสุขภาพครับ ในการตัดหญ้าเมื่อวานนี้บ่ทันได้แล้วเลยหญ้าหลายหลายครับพี่น้อง เลี้ยงวัวนี่โอ้ยคัก สนุกตัดไว้ให้งัวกิน หญ้ากำลังงามเลยครับผม หญ้ามักงัวมักกินส่ำหญ้าแนวนี้ หลายแรงเด้อครับพี่น้อง พวกอาจารย์พวกอันนั้นเพิ่นก็ตัดไปให้ แต่ว่ามันก็มันส่วนหลายคือว่าล่ะครับ มันหลาย นี่หม้องหนึ่งเมื่อวานเพิ่นตัด ยังบ่ทันได้แล้วอยู่พู้นน่ะ เป็นป่าอยู่ ซุมเขียวเขียวยังบ่ทันได้ตัดเด้อครับพี่น้อง คันซุมเหลืองเหลืองทางพู้นน่ะเพิ่นตัดแล้ว สนามมันกว้างครับ ตัดแล้วทางนี้ก็เกิดขึ้นนำก้น วนไปวนมาอยู่เนี่ยตัดผู้ตัด หน้าแล้งก็ไคอยู่ดอก หน้าแล้งมัน เขาบ่ได้เปิดสปริงเกอร์เปิดหยังใส่ปล่อยธรรมชาติเลย หน้าแล้งมันก็สิบ่อันนั้นปานใด บ่ยาวไวปานใดครับ เห็ดบ่ออกบ่ แต่เก่าเห็ดเคยออกเดะอยู่นี่ มันแปลกแปลกมันเป็นหยังคือบ่ออก ฝนก็ดีอยู่ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง ในวิไล ผู้เวรมานอนเวรมาน่ะตื่นอยู่ เช้าแรงครับ เพิ่งจะหกโมงกว่ากว่า เข้าเวรเช้าครับมื้อนี้ อยู่กะกลางวัน บรรยากาศมาฝาก ถ่ายแต่หม้องเก่าล่ะครับผม บ่ทันได้มีเวลาออกไปทางนอกครับ อยู่แต่ในวิไล คันมันเป็นวันหยุดก็สิได้ไปแหน่ ออกนอกสถานที่ ร่มรื่นดีครับผม ในวิไล ต้นทำสาร่ม โรงอาหารครับ เด็กน้อยบ่ทันได้มี นักศึกษาบ่ทันได้เปิดเทอมครับ มันเลยเงียบเหงา ครูเวรกำลังสิออก ต้องนอนเวรยามกลางคืนครับ ยามกลางคืน ครูเวรสิเข้าเวร สองคนครับ กับยามอีกผู้หนึ่งก็เป็นสามคนนะครับในวิทยาลัย ต้องนอนเวร นอนเวรครับ เป็นคนมีเวร <laughs> ทุกคนต้องมีเวรครับ ต้องมานอนเวรกัน ทุกคนต้องมีเวร เข้าเวรสลับกันไปครับผม ดูแลวิทยาลัย นอนเฝ้าวิทยาลัยยามค่ำคืน เกิดไฟลัดวงจร ท่อน้ำแตก หน้านี้บ่ทันได้มีเหตุ บ่ค่อยมีเหตุเท่าใดดอกครับ มันต้องหน้าหนาวขึ้นไปช่วงลมลม ลมพัดต้นไม้ ตีสายไฟ อ่า หม้อแปลงระเบิดนั่นนะครับ ฟิวส์ ฟิวส์ระเบิด อาคารบริหารธุรกิจครับผม อาคารนี้ ตึกนี้สิมีบัญชี มีคอมครับผม เรียนบริหารธุรกิจ มีห้าหกสาขาพู้นเดะครับพี่น้อง ไผมีลูกมีหลาน อยู่ในเขตกระนวนเด้อครับเด้อ เขตกระนวน เขตกาฬสินธุ์ โซนทางกระนวนนี่ ทาง ทางห้วยเม็กมาทางพี้ อุดรจั่งซี้ อยู่ใกล้ทางกระนวนก็มาเรียนได้ครับผม เรียนสายอาชีพครับผม จบมามีงานทำแน่นอนครับผม จากที่ผมลงคลิปไปก่อนก่อนนี่ มันสิมีรถบริษัท หลายหลายบริษัทครับ เขาสิมาเอา มารับเวลาไปฝึกงาน ปวส จั่งซี้ครับ ได้เงินเดะครับ ปวส นี่ เรียน เรียนปีหนึ่ง ทำงานปีหนึ่งครับมา กลับมาแต่ทำงานก็จบแล้วครับ ได้เงินเลย หมื่นกว่าพู้นเดะครับพี่น้อง ไผมีลูกมีหลานส่งมาเรียนเด้อ จบ ม. สาม มา มาฝากเขาเรียนเลยครับผม ปวส เรียนฟรีเด้อครับ ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง สอง สาม นี่เรียนฟรีครับผม อาจารย์เพิ่นสอนดีครับ จับจูดให้เป็นคามือเลยครับ จบมาก็เป็นช่างยนต์ แผนกช่างยนต์ก็จบมาก็ตั้งอู่ได้เลยครับผม ไผมีทุนมีหยังก็เฮ็ดอู่ คันบ่อยากไปเป็นลูกน้องเขา เปิดอู่ได้สบายเลยครับผม พาเบิ่งหนองครับ หนองวิไลกว้างนะครับ หนองใหญ่ ผมเคยรีวิวลงไปหลายคลิปนะครับผม หนองนี้ หนองกว้าง ทั้งกว้างทั้งปลาก็หลายนำนะครับ ภาพก็สิบ่อันนั้นปานใดครับผม มันยังเช้าอยู่ มันบ่มีแสง แต่ว่าปลานี่ โอ้ย โพดแล้ว นกเป็ด นกเป็ดก็มีแหน่ครับผมช่วงนี้ ช่วงมันหนีหนาวมันหลายคักครับ เต็มเลยนะนกเป็ด นกเป็ดใหญ่เลยครับ นกเป็ด นกเป็ดโต เขาเอิ้นนกเป็ดหยังอะ มันหนีหนาวมาแต่ประเทศอื่นพู้นครับ มาอยู่นี่อุดมสมบูรณ์ครับผม ในเขตนี้มัน หนองแบบนี้ หนองแบบใหญ่ใหญ่แบบหนองวิไลมันหลายหนองครับ เป็นหนองวัดหนองอันนั้นมันหลายหลายมันก็เลยมารวมกันอยู่นี่ นกมันหนีหนาวมาทุกปีทุกปี ซูมให้เบิ่งครับผม หนองกว้างเติบอยู่ครับ เงียบดีครับผมยามมื้อเช้า อากาศร่มรื่นดี บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะครับ วิทยาลัยก็กว้างเติบอยู่ครับ นักศึกษาพัน ประมาณพันกว่าคนนะครับ คันมาเบิด พันกว่าคนครับ แต่ว่านี่เขาก็สิมีอยู่นี่ครึ่งหนึ่งไปฝึกงานครึ่งหนึ่งเนี่ยครับ แต่รวมแล้วมันก็พันกว่าคนครับ พันสามพันสี่ประมาณนี้ครับผม บางปีก็หลายบางปีก็น้อยครับ ในวิทยาลัยต้นไม้หลายครับผม ต้นไม้ก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ต้นใหญ่ก็มีต้นกำลังอันนี้ก็มีครับ ยังเป็นป่าละเมาะอยู่ครับ <laughs> ส่ำเป็นป่าละเมาะ ต้นไม้บ่ทันได้ใหญ่คักครับผม ตามร่มไม้ก็สิมีศาลาอยู่จั่งซี้ครับผม ให้เด็กน้อยนั่งพัก มีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไป ใกล้เปิดเทอมแล้วครับ วันที่สิบห้า สิบหก สิบหก ตุลาก็เปิดเทอมแล้วครับ เป็นเทอมน้อยครับ เขาปิดเทอมน้อย เทอมหนึ่งเดือน บ่แม่น บ่แม่นเทอมใหญ่ครับ เทอมใหญ่ปิดสามเดือนพู้นนะ เป็นเทอมน้อยอยู่ สิเปิดแล้วครับ ต่อไปก็สิเข้าหน้าหนาวแล้ว รักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวคนมักสิเป็นไข้เป็นหนาวกัน เป็นหวัดเป็นไอ จักหน่อยก็ออกพรรษาแล้ว ออกพรรษานี่ก็ครึกครื้นแล้วครับ เป็น เป็นฤดูใหม่แล้วบัดนี้ พาไปเบิ่งร้านหน้าวิไลครับ วิ วิไลอยู่ห่างถนนใหญ่เป็นกิโลเลยครับ เข้ามาในซอยอีก เข้ามาในซอยบ่ติดถนนใหญ่ครับ แต่ว่าทางสะดวกสบายครับ เป็นทางคอนกรีต นี่โรงจอดรถครับผม โรงจอดรถนิดหน่อย ทางเข้ามา เป็นทางคอนกรีตครับ เด็กน้อยวิไล <coughs> นักศึกษาต้องมาจอดรถอยู่นี่ครับ เฮ็ดเป็นลานจอดรถ โรงจอดรถ เข้าเป็นเวลาครับผม เก้าโมงก็ปิดประตูแล้ว เด็กน้อยเข้ามา เก้าโมง เก้าโมงเช้าก็ขังไว้แล้วครับ บ่ได้ไปไสแล้วบัดนี้ ฮอดเวลาเรียน <coughs> เลิก เวลาเลิกก็พู้นล่ะครับ บ่ายสาม ผู้ใดเลิกก่อนก็ออกตามตารางเรียนน่ะครับ ไผบ่มีธุระบ่มีอันนี้ออกบ่ได้ดอกครับผม เป็นกฎของวิไลครับผม ไผมีธุระก็ขออนุญาตออกครับผม นี่หน้าวิไลครับผม สิประมาณนี้ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะครับผม นี่มีน้ำพุ วงเวียนน้ำพุ เขาเอิ้นวงเวียนน้ำพุ ตอนเช้าครับผม ว่าเงียบเหงาอยู่ ครู ครูบ่ทันได้มาครับผม มันยังเช้าแรงอยู่ หกโมงกว่ากว่าครูเพิ่นก็เริ่มเกือบเจ็ดโมงพู้นนะครับ เพิ่นจั่งสิมา ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายหลายครับที่เข้ามาเบิ่งมาชม กดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายหลายครับ สวัสดีครับ ครูเวรครับ ครูเวรกำลังออกมา ครูนอนเวร กำลังออกมากำลังตื่น <laughs> ครูเวรตื่นสายครับ <laughs> ตื่น จะหกโมงแล้วครับผม ครูเวรมาเซ็นเวรนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม